นี่คือพญาเหยี่ยวจากลิสบอนโปรตุเกสครับ ฟาบิโอ เรยิสครับ หนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีณขณะนั้นครับจากกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสครับ
สวัสดีครับนักชกหนุ่มชาติพันธุ์ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นี่ดังเปรี้ยงปร้างเลยครับนี่คือเสือแบล็คภิญโญมวยไทย วัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร โอ้โหวันนี้ครับต้องถามเลยครับใครน็อกใครครับ
ร้อยหกสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบสี่ครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมยี่สิบสี่กับยี่สิบสองครับ อายุก็ไม่ต่างกันครับ ลำหนักทั้งคู่ครับ อ่ะ พอกระเรียงพันดูจากแกร่งกระจานเพชรบุรีครับเสือแบล็คครับ วันนี้โอ้โหฟาบิโอนี่หันหลังนี่อย่างหนาเลยครับ
ตัวใหญ่จริงๆครับฟาบิโอ มีมาซ้ายมาครับเสือแบล็คซ้ายกับขวานะครับ ถีบซ้ายยันไว้ครับเสือแบล็ค
โอ้เสือแบล็คเองก็ต้องระวังนะครับ โดน
ฟาบิโอแกก็มั่นใจเลยครับว่าตัวเองนี่กำปั้นหนัก อุ้ย เฉียวไปนิดเดียวครับแข้งซ้าย
ขณะที่เรยิสเองนี้อาวุธหนักนะครับแต่ก็โดนแล้วก็ไปเหมือนกันนะครับ
ก็ประเภทไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับ
อยู่ที่จังหวะเลยครับคู่นี้โอ
โอ้ยศอก
้ยศอก
แม่รับศอกไปเฉียวไปเฉียวมาครับเสือแบล็คมีแล้วครับศอกขวา ต่อยซ้ายมา
โอ้ยบวกกันครับแหมแลบลิ้นแผลบๆเลยครับเสือแบล็ค
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนครับเสือแบล็ค
อุ้ยหวดหลุดไปเจอซ้ายของเสือแบล็คครับ
แต่จะฟันศอกยังห่างครับฟาบิโอเจอเข่าของเสือแบล็คเสือแบล็คจิ้มซ้าย
โอ้ดูแกเก่งขวาแน่นเลยฟาบิโอครับ
ก็ขอโป้งเดียวโครมเดียวเลยครับรู้เรื่อง จิ้มลำตัวอุ้ยฮุกซ้าย
โอ้ ยเฉียวไปครับ
อ้าวเสียหลักครับ
อ้าวแตกซะแล้วครับฟาบิโอเรยิสครับ
โอ้บริเวณคิ้วขวาครับเห็นเลือดยิ้มมาแล้วครับโดนหมัดซ้ายเสือแบล็ค
โอ้กำลังใจมาเลยครับเสือแบล็คครับ เจอซ้ายอีกแล้วโอ้มีมีขาแกว่งเหมือนกันนะครับเรยิส
โอ้จิ้มหมัดซ้าย แค่อยู่ที่ว่าใครโดนใครก่อนเลยครับคู่นี้ แถมเข้าวงในวงใน
โอ้ ความเป็นมวยซ้ายของเสือแบล็กนี่ครับได้เปรียบตรงนี้ครับพอเรยิสขวาหลุดนี่ก็โดนครับ เอ้าโอ้โห
โอ้ย
ก็ประมาทไม่ได้เอ้าโดนเหมือนกันครับ
โอ้ฟันกันไปฟันกันมาครับ
โอ้ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ
โอ้ยงัดศอก ฟันศอกจะไม่โดนครับหมัดขวา แหมไม่เอาวงในเลยครับฟาบิโอครับ
โอ้จังหวะดึงของเสือแบล็กเองก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ซ้าย หวดล่างครับเรยิสเสือแบล็กสวนด้วยหมัดแข้งซ้ายไม่โดนครับ
จิ้มซ้ายมาครับเสือแบล็กรอจังหวะจิ้มซ้ายเหมาะๆเลยครับ โอ้โหแทงเข่าซ้าย
อุ้ย หมดยกแรกครับ ก็พอหอมปากหอมคอเลยครับ
หมัดซ้ายครับเสือแบล็ก จิ้มซ้ายลำตัวโอ้โหในขณะที่แข้งขวาของฟาบิโอก็เข้าเป้านะครับ
โอ้โหได้กระดักศอกสวยจริงๆครับเสือแบล็กครับ อืมหมัดหนึ่งสองครับดีครับ จังหวะนี้หรือเปล่าครับศอกของเสือแบล็กครับ ที่เรียกเลือดของเรยิสได้ครับ
อ่ะลุยกันต่อยกสองครับ ขยับเข้าหาเลยครับฟาบิโอครับขู่เลย โอ้เดินเร็วน่ากลัวครับฟาบิโอเรยิสเจอซ้ายของเสือแบล็ก โอ้โหแข้งซ้ายเต็มๆ
อุ้ยยังวืดไปครับเรยิส เจอแข้งซ้ายเสือแบล็กอีก วงใน อืมก็ยังขืนกันอยู่ครับยังไม่มีใครตรีใครแบบชัดเจนครับ
เตะขวามาที่เสือแบล็กสวนทันทีครับ นี่ครับสวนด้วยหมัดซ้ายทันที ตัดล่างแบบนี้ไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมา
โอ้ยแข้งซ้าย
มียังๆนะครับเสียจังหวะ
โอ้ยหลุดไปครับหมัดของเรยิส <laughs> เจอแข้งของเสือแบล็กแทนครับ
โอ้เตะซ้ายดีครับเสือแบล็ก
โอ้ย
ฟันศอก
โอ้จังหวะนี้ พลาดนิดเดียวนี่อาจจะไปได้เลยนะครับคู่นี้ครับโอ้ โอ้ย ซ้ายไม่โดนครับฟาบิโอ โอ้โห
โอ้ฟันศอกก็วืดครับเสือแบล็ค อ่าประสานแข้งกันถีบขวายันไว้ครับฟาบิโอ
โอ้ซ้ายไม่ถึงครับเสือแบล็ค แข้งขวาฟาบิโอจะเข่าไม่ถึงเสือแบล็ค
โอ้ยเต็มเต็มหน้าครับหมัดซ้ายเจอแข้งซ้ายอีก แม่แต่เหมือนว่าดูแล้วไม่สะเทือนเลยครับฟาบิโอครับเจออาวุธของเสือแบล็คเข้าไป
เนี่ยครับโอ้จะถีบหน้าไม่ถึงครับ <laughs> อ้าวได้ซ้ายอีกทีเสือแบล็ค อ่ะได้หมัดขวาปลายๆครับฟาบิโอเล็งอยู่ครับ
โอ้เวียงมากำลังเอาโอ้โหลูกนี้ต้องยังครับ
อืม back kick ก็ไม่โดนครับ หมัดก็ยังติดการ์ดครับเสือแบล็ค เอ้าเรย์ก็วืดเหมือนกันครับ เล็งอยู่ครับเสือแบล็คเล็งอยู่
โอ้ back kick ครับโอ้โหเจอศอกซ้ายครับ
อ่ะ เอา โอ้หมุนไม่ดูตาม้าตาเรือครับเรยิส
โอ้แล้วที่เห็นนี่เลือดไหลโกรกเลยครับเจอศอกของเสือแบล็คเข้าไปครับ
โอ้ไปเลยครับไม่ต้องนับแล้วล่ะครับกรรมการ
โอ้โหจังหวะเร็วมากจริงๆครับโอ้ยังไงครับยังไงครับใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยัง ยังงงอยู่ครับเรยิส
โอ้โหดูครับยังลุกไม่ขึ้นครับ
โอ้สติหายไปเลยครับดูภาพช้าครับนี่ครับกดซ้ายเต็มๆเนี่ยไม่เป็นอะไรครับ จะหมุน back kick ครับเสือแบล็คเห็นแล้วครับ
โอ้โหตามเข้าไปฟันเต็มๆครับศอกซ้ายครับเข้าที่ บริเวณปลายคิ้วครับ
โอ้ย เต็มขมับครับ
โอ้แล้วล้มไปนี่ศีรษะฟาดพื้นเวทีด้วย
เนี่ยครับ คือจะไปหมุน back kick ครับโอ้
นี่แหละฮะคือความโหดความดุของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะ ใครไม่โหดใครไม่ดุไม่ต้องมานะครับ And your winner by way of knockout, red
แล้วก็เป็นหนุ่มจากเพชรบุรีครับเสือแบล็คภิญโญมวยไทยครับ
เสือแบล็คภิญโญมวยไทย
กะเรียงพันดูจากแก่งกระจานครับ